ทำไมคนเราต้อง bus ทุกครั้ง ในทางดนตรีนะฮะ อย่าคิดลึก let's go ซึ่ง bus ที่ว่าในทางดนตรีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับวงนี้นะฮะ go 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 แต่ว่ามันคือเทคนิคที่ทำให้เรารู้สึกสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ การที่เราจะทำการเลือก track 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 นั้นมากกว่า1 track แล้วก็รวมเป็น track เดียวกันทำให้เราสะดวกในการ mix ควบคุม และทำการใส่เอฟเฟกต์ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆให้ฟังแล้วกันครับแป๊บนึงนะ อ่ะ ให้นึกถึงว่ามีเพื่อน 3 คนที่ต้องการไปสถานที่เดียวกัน แต่ดันเลือกเป็นนั่งรถแท็กซี่ไปทีละคันทีละคันทีละคัน แน่นอนครับว่ามันเสียตังค์โดยใช่เหตุ แล้วก็เสียเวลาด้วยครับ เหมือนกันครับ ถ้าหากเราไม่ bus ในทางดนตรี มันก็จะเสียเวลาที่เราต้องมาทำทีละ track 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 โคตรเหนื่อยครับพี่น้อง กลับกันครับ ถ้าหากเพื่อน 3 คนนี้นั่งรถบัสคันเดียวไปที่สถานที่เดียวกัน ก็จะถึงที่หมายพร้อมๆกัน แถมประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินได้อีกด้วย เหมือนกันกับการ bus ในทางดนตรีครับ สมมุติผมเลือก Data กีตาร์แล้วก็เบสที่อยากจะให้มีเอฟเฟกต์พร้อมๆกันและเหมือนกัน ผมก็ทำการเลือกทั้ง 3 อันนี้ แล้วก็จับไป bus เป็นคันเดียวกัน เพื่อทำการใส่เอฟเฟกต์ Reverb หรือว่าเพิ่ม EQ ตามที่เราต้องการได้เลยครับ และมันเป็นอีกวิธีหนึ่งเลยครับที่ทำให้การทำดนตรีของเราเนี่ยสะดวกและง่ายมากขึ้นด้วย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปกับเรื่องอะไรแบบนี้ครับ แล้วคุณล่ะชอบ bus ไหมครับ แล้วทุกคนทราบกันไหมครับว่า